เป็นไง
กินหน้าเวทีแล้ว
เมื่อกี้ไปยืนถอดเสื้อจะล่อไอ้ตัวให้ได้ กูไม่อยากเป็นเจ้าแล้ว
ทำไมอ่ะ
กูกลัวประชากรของกูเนี่ย
อย่าทำที่เหลือ
เราเอง
ที่ได้
นี่คือบัลลังก์เก่าแก่ของสิงห์โร
เจ้าค่ะ
ผู้ใดที่นั่งบัลลังก์แห่งนี้ได้ ตำแหน่งประมุขพ่อจะมอบให้
เชื่อว่าเก่า
ทำไมอ่ะ
นี่ไงเจ้าที่คุมอยู่
อันนั้นไม่ใช่
เสด็จพ่อถ้าเกิดกระหม่อมฉันนั่งได้นะพระเจ้าค่ะ
ถ้าเจ้านั่งได้ ตำแหน่งประมุขปกครองสิงห์โรพ่อจะมอบให้เจ้า
ขอพระไทยพระเจ้าค่ะ
ลองนั่งดู
ทำให้ได้นะลูกนะ
เสด็จแม่
ว่ายังไงลูก
ไม่ต้องเป็นห่วงกระหม่อมฉันจะทำให้สุดความสามารถเต็มยิ้มเต็มหน้าเลยพระเจ้าค่ะ
แม่รออยู่นะลูกนะ เดี๋ยวถ้าได้เป็นเจ้า
คอยดู
แม่จะเพิ่มยศให้
ขอพระไทยเนี่ยค่ะ กษัตริย์องค์ใหม่แห่งสินุโลจะเป็นสิงหานุวัตรหรือไม่ ติดตามชมในท้องเรื่อง กินข้าวหน้าไปใหม่ซะแล้ว คนละเรื่องกัน
นั่งได้แล้ว
โอ้สง่างามมากป่าพระบาท
เดี๋ยว
มาแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อเลย
องค์หญิง
ขอบใจ
เออ
ไอ้หนู
ลงมาทำไมลูก
สิงหานุวัฒน์ลงมาทำไมเนี่ยลูก
รอสเต็ปตีนเลย
ลงมาทำไมฝ่าพระบาท
มีคนถีบกูลงมาเนี่ย
ไม่มี มีที่ไหนนะลูก
เนี่ยแม่มีคนถีบหนูลงมา
พลังเก่าแก่
ใครเขาจะถีบล่ะ
เดี๋ยว
มึงถีบกูอะน่าสงสารมึงถีบกูอะ
นี่ไร้สาระไม่มี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าบาท
ไม่ไม่งั้นหนูจะ
ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเฮ้ยฟังกันสิพี่ค่ะ
ลงมาได้ยังไง มีอะไรไอ้เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ
เจี๊ยบเจี๊ยบคิดว่าบัลลังก์เนี่ยมันเป็นบัลลังก์เก่าแก่
อืม
ฝ่าบาทไปนั่งส่งเดชเนี่ยและไม่ได้ขอเจ้าที่ใครจะให้นั่งล่ะพี่ค่ะ
เออ
เออ
มันพูดถูกลูกบัลลังก์เก่าแบบนี้ต้องมีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของที่ปกปักรักษา
นั่นสิแม่
เอาเป็นว่า ไอ้หนูต้องขออนุญาตก่อนนะลูกนะ
อ้าว
ไอ้หนูบนเลยลูก หนูบนเลย เดี๋ยวแม่แก้เอง
แล้วแม่จะแก้ใครแล้วแม่
กับพ่อเองมั้ง
อีกแล้ว
ไม่ว่างไม่ว่าง
ไม่ว่าเยอะ
ไม่ว่าแล้ว
ไม่ว่า
วันนี้นอนแปลงยาวมีคนแก้ให้แล้ว
อืม
เขาไปแก้แต่เมื่อคืนแล้วแม่
ฝากไว้ก่อน
เดี๋ยวบนบานสารเก่า
บนเลยลูกไอ้หนู
เอ้ยไม่ได้ร้องไงวะ
I am
ขออีกรอบ
I am
เอ้ยมา
I am ออกอินเดียนะ
เอ้ยมามือ
I am
กูคิดยังไงให้มึงสอนกูร้องวะ
เอาสิ่งนี้เลย
เอ้ยมามือยา
ลากเรือซะด้วย
ตาตาคนเมื่อกี้ยืนอยู่ชนเลยนะเอ้ยขอย่อก่อนพนม ขึ้นเหนือเกต ทั้งพี่เปรต
พวกเดียวกัน
ลูกลูก
เปรตตกใจปอบไปแล้ว
เอาเมียยาวยาวกัน
มึงมีสรรหาพูดนะปักเลย
พี่พายพี่ตายโหงลูกจะบนหัวหมูเน่าและเล่าลงพี่ตะพงพวงยายพับรถทักพระเสือเมืองที่สติงเมือง ผู้เรื่องฤทธิ์มาสถิตบัลลังก์ที่นางได้ทั้งกุ้งไก่เสือป่าพากันไปเออ
หมด
ถ้านางได้จ้า
อะไรนะ นี่ไงบนไก่ด้วยบนไก่ด้วย เมื่อกี้นี้ไก่มาทวง
ขอบทด้วย
ถ้านางได้จะระบำรำแก้บน My name is สิงหานุวัฒน์ว้าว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 ดูโอเค นั่งบัลลังก์ไม่ลัวเลโว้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 เดทา
เอาให้เต็มเสียง
แล้ววอนไว้
ปากปาก
โว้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 เอวคำ
เอวมนุษย์เลยนะ
แต่ น้องลองลำโว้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 คำแบกดาว
ลำด้วยเหรอ
สิบเอ็ดวันที่รอคอย
อะไรวะ
สิ้นสุดลงแล้วเมื่อคืนครับท่านผู้ชมที่เคารพ
รออะไรอ่ะ
วันนี้เสียงแหบเสียงแห้ง
เขาทำอะไรมา
เขาไปรับลูกกลับมาจากโรงเรียน
อ๋อ
คิดถึงลูก คิดถึงเมียป้าบนี่เห็นไหมบอกแล้วคิดถึงเมียว้าวโอ้โหป้าบโอ้โห
พ่อ
เฮ้ย สาธุ
น้ำเพชรนั่งได้
สาธุสาธุ พอจะเดาออก ขอให้ข้าพเจ้าสิงห์อนุวัฒน์ได้เป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินศรีนุโลด้วยเถิด
มาแล้วครับ
โอ้เจ้าพ่อยางตันเจ้าแม่ยางควง
ยังไม่หมดอีกแล้วว่าทำไมบนเยอะจัง
ยังบนไม่หมด
ผีหาซาตาน ที่ขัดขวางบัลลังก์อยู่ขอให้ข้าพเจ้าได้นั่งได้ โอมสาธุเจ้าแม่แก้ว คืนนี้ คืนนี้เจอกูแน่มึงเจอกูแน่
จะเล่นเจ้าแม่เขาแล้ว
นั่งได้
โอ้ยหนูดื้อตีนมากเลยมึงเอ้ย
ไอ้หนู
ทำไมดื้อแบบนี้ลูก
อยู่อยู่ดีมีสุขไหมลูกฮะ
สงสัยกระดานจะหนีบ
นี่เป็นไรอะ
เข้าสามเหลี่ยม
ลูกกระโปเต
ไม่เอาแล้วแม่ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาอะไรนะลูก
โอ้โหก็พระเอกดอกทองก็ถีบ
เฮ้ย
เฮ้ยดอกดิน
ดอกดินก็ถีบไม่ปานนี
หนูอยากเป็นเจ้าทำไมหนูไม่อดทนล่ะลูก
โอ้หนูอยากเป็นแต่หนูเจ็บหนูไม่เอาแล้ว
อ้าวแหมมีโอกาสก็ไม่อยากจะเป็นอีก
ไม่อยากเป็นแม่นั่งเลยแม่นั่งเองเลย
ไม่เอาหรอกลูกแม่กลัวโดนถีบลูก
ฝ่าบาทไม่นั่งใครจะนั่งพะยะค่ะ
ไม่เอาไว้ยกูไม่นั่งแล้ว
ลูกเจี๊ยบ
ครับแม่
แม่มองไม่เห็นใครอีกแล้ว
หึ
รูปร่างไอ้หนูมีสง่าราคีมากเลยลูก
สี
เอาเป็นว่า
ครับ
เดี๋ยวไอ้หนูขึ้นไปนั่งบัลลังก์นะลูกนะ
จ้าแม่
เดี๋ยวถ้าไอ้หนูเป็นเจ้า ไอ้หนูนั่งได้เมื่อไหร่ค่อยโอนมาให้แม่ทีหลังลูก
ได้แม่ แต่แม่ออกค่าโอนนะแม่นะ
ได้ลูก
ฝ่าพระบาทพะยะค่ะ
นั่งให้ได้นะ
ต้องการอะไร
หม่อมฉันมีบุญวาสนาแล้วที่จะได้นั่งบัลลังก์แห่งนี้ อยากจะขอพรจากพระองค์ท่านพะยะค่ะ
มึงเจี๊ยบใช่ไหม
พะยะค่ะ
มึงใช่ไหมที่แอบเข้าห้องน้ำผู้หญิงเมื่อคืนเนี่ย มึงมึงแกล้งบ้าปะเนี่ย
เจี๊ยบไม่รู้เรื่อง
มึงแกล้งบ้าแน่ๆเจี๊ยบเข้าไปนั่งเป็นชั่วโมงแล้วบอกว่าลืม อะอยากให้พรใช่ไหม เดี๋ยวจะประทานให้ พรจ้าพร คืนนี้ขอนอน บ้านพรด้วยได้ไหม
นอนไม่ได้
ทำไมวะ
อีพรมีผัวแล้ว
ใครกันเล่าถีบนู่นไม่รู้จัก
เอาละครับดาวตลกทิ้งพ่อไว้ให้กับเพื่อน
เฮ้ย
อ๋อ ไม่มีไง
เดี๋ยวนี้ไม่ทิ้งแล้ว
ไอ้หนู
เอาพ่อไปรอบนรถ
จริงเหรอลูกนั่งให้ได้นะลูกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปไหนอยู่นี่
เอ้ยเอ้ย
ว้าว
โอ้ลำตีโค้งโอ้
นั่งแล้ว
ลำตีโค้งเลย
นั่งได้แล้ว
ลำสวยเหลือเกินพ่อคุณเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจี๊ยบเจี๊ยบเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
เฮ้ย ไอเวนไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โห
ไปไหนแล้ววะ
ไปแล้วโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องป้ายน้องเอสป้ายน้องเอสคือของใจไปไหนอะมึงเอาไปไหน
เอ้ยอยู่ตรงนี้จอดอยู่ตรงนี้มารับด้วย
อะไรวะ
โอ้โหนัดรถไว้แต่รถไม่มาครับ รถไม่มาครับ
โอ้โห ผิดคิวเลยอะ
คุมหัวคุมหู ดูก็รู้ ไอ้ปาร์คไอ้ปาร์คนั่นมันไอ้ปาร์คไอ้ปาร์คครับ ไอ้ปาร์คคนขับ ไอ้ปาร์คคนขับ
ให้มันออกนอกโบสถ์ไปเลยด้วยมึงจะไปไหนกันน่ะ
หายทะลุเมนไปแล้วมั้ง
มันเอา
นี่ไง
มันเอาป้ายน้องเอสไปด้วยอะ
โอ้
โอ้โห วนสามรอบมาเนี่ย
เออ
โอ้โห
เฮ้ยรถไฟเลนเหมือนรถนำผีเลยอะ
ไปแล้วแม่เจี๊ยบไปแล้ว
ไม่ได้เรื่องเลย
น่าวนหาทางไปไม่ได้เลยยังไง
โอ้
อ้าวไม่มีใครนั่งได้เลย
ฮะ
สิโรชินี
อะไรดีคะ
น้องจะลองนั่งดูไหมล่ะ
ไม่นั่งหรอกเพคะ
ทำไมหรือ
เดี๋ยวไปตบหัวอีพรเข้า
เสด็จแม่ฝังใจอะไรจังเลยเนี่ย
ไม่นั่งไม่เป็นไร เอาละในเมื่อไม่มีใครนั่งได้ เราก็ไม่ต้อง เฮ้ย ราศีจับมาเชียวณฉะเชิงเทรา
พระเจ้าค่ะ
อยากลองนั่งดูไหมล่ะ
อยากลองนั่ง
ถ้านั่งได้เป็นเจ้าเชียวนะ
แต่ว่าบัลลังก์นี้ใครมานั่งก็โดนถีบ
เขามีเจ้าของ
แต่ของฉันจึงต้องบนบานสารกล่าวไว้
อ้าวงั้นให้บนก่อน
และเสียงสัตว์ เดรัจฉาน
เฮ้ย
อธิษฐาน
โอ้เสียงขึ้นจมูกด้วย
ไม่สบายแล้ว
ชมการแนะนำจาก
เคลียร์เขาหน่อย
ดาวตลก หน้าขาว น้องเต๋าอโนไทยทายาทของดาวตลกชั้นนำของเมืองไทยสมัยก่อน ดาวตลกมนตาอเนกลาภลูกชายของคุณแม่ติ๋มเห็นรำสวยอย่างนี้เนี่ยเขาเรียนอยู่นาฏศิลป์อ่างทองนะ
ทำไมครับ อ๋อในศิลป์อ่างทอง
พ่อแม่ส่งให้เรียนนาฏศิลป์หวังจะให้ลูกเป็นพระลักษณ์พระราม
เอาแล้วเป็นยังไงอะ
แต่ด้วยความมักใหญ่ไฟสูงของเขา
ทำไมครับ
เสือกไปเรียนลิง
มันชอบตีลังกาน่ะสิ
จะเป็นพระเอกได้ยังไง
ทำไมอะ
คนพ่อคนแม่เขาเป็นตลก
พ่อเขาตระกูลตระกูล
เป็นตลกคนเดียวครับ ที่อ่านหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วเกิดอารมณ์
โอ้โห ชอบแฮร์รี่ว่างั้น
เกิดอารมณ์สนุก
อ๋อ อยากเสกเวทมนต์ได้
รำหวานๆอ่อนช้อย
เอาแล้วครับ
ไออีกแล้ว
ไม่ไหว
ลำเนื้อตัวอ่อนตีวงต่อยมาแล้วเฮ้ย
ตีโค้งก็เยอะ โอ้โห
แต่
มึงลงโค้งยังไงวะ เออขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โหเซ
เฮีย
คนนี้เซเยอะ เท่มาก
ถ้ามันนั่งได้อายมันตายเลยนะเนี่ย
ไม่ได้หรอกแม่
ฝาทางโอ้
เฮ้ยเห็นฉันด้วยเหรอ
เห็นที่
ฮะ
เกิดพูดกลางคืน เห็นเห็น
หรือว่า
หรือว่า
มึง มึง คือ
ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ตัวตัวเรื่องว่าเมื่อวานนี้
ไม่ใช่นี่เห็นได้ไงอะ
ฮะ
แกเห็นฉันเหรอ
เห็นที่ก็เห็นตั้งแต่ออกมาถีบคนแรกแล้วมันยังไงกันลองนั่งคุยกันหน่อยสิ
แล้วไม่ทักตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่ทักเลยไม่รู้จักกันอยู่จะไปทักได้ไง
มันไม่ใช่อะไรที่นี่มันรัตนบัลลังก์ของฉัน
อะ
รัตนบัลลังก์แห่งนี้ต้องคำสาปไว้แค่ใครไม่ใช่รัชญาตัวจริงเนี่ย นั่งไม่ได้
แต่ว่าบัลลังก์นี่มันต้องมีเจ้าของ ถ้าเกิดไม่มีมันก็รกร้างไร้ความหมาย
ก็มีที่ใครนั่งได้เลย
ลูกหลานมาก็เต็มบ้านเต็มเมืองดูที่ใครนั่งได้
โอ้ยไอ้ชุดแดงไม่น่าจะเอาแล้วสงสัยจะเข็ดนี่ไม่ให้ชุดชมพูนั่งบ้างล่ะ
เนี่ยนั่นนี่นะอยากจะให้เขานั่งทำไมอะ
เออ กูจะรัวถีบก็สามทีนะนะ
โอ้ยโกรธไป
อ้าวมาด่ามาด่าผีมาด่าผี
ด่าผี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผัวมีไม่น้อยกูไปบอกนะเด้อ
ความลับอยู่กับเขาเยอะด้วย
เนี่ยไม่ได้มันนั่งไม่ได้
แล้วทางนู้นทางนู้นอะ
แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ๊ะอะไรเอ๊ะฮะเอ๊ะอะไร
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนนี่
เฮ้ย
ไอ้อ้วนนี่นั่งได้
ทิ้งส่งเดชไม่ได้เขามีเจ้าของแล้ว
นะ
เมื่อกี้เขามานั่งกินข้าวยืนกินข้าวอยู่
จริงเหรอ
เจ้าของเขา
ขออนุญาตก่อนเน่นี่หมูอ้วนแน่หมูอ้วนอย่างไร
คนนั้นนั่งได้
อ้วนนั่งได้
แต่จะเรียกเขามานั่งมันจะออกมาถีบแล้ว
เอ้ยแต่มันนั่งไม่ออกมาถีบเนี่ยมันอย่างไรอยู่อย่างไรเป็นของแลกเปลี่ยนกันบ้าง เครื่องเส้นไหวก็ต้องมีให้กันบ้าง
หมูเห็ดเป็ดไก่ข้าวเหนียวสองลิตรขนุนลูกหนึ่ง
เออ
ชาชาชาเอาชาอะไรนะ
โออีชี
โออิชินะ
แล้วก็สำคัญที่สุดหน้าฉันโซมไปเนี่ย
ก็ก็นิดหน่อย
ขออะไรที่มันมาเติมเต็มสักนิดไอ้สมัยใหม่ที่เขาฉีดเข้าไปแล้วมันตึงๆ อะไรถอกๆนะ
โบท็อก
เออโบท็อกแต่ฉันจำได้นะฉันเคยฉีดมาสักข้างละห้าสิบยูได้
อ๋อเหรอ
เออ
ฉีดตรงไหน
ฉีดที่หน้าแต่ไม่รู้ไปถอกที่ไหน
เออ ครับ
อู้สะดุ้งแข็งเลย
เดี๋ยวมันมีคนช่วย
ตกอกตกใจหมดเลย
โน่นโน่นเจ้าของเข้ามายืนเรืองแสงอยู่โน่น
ตกลงตามนี้นะ อย่าลืมนะ ถ้าให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ออกไปอีกเลย
แหมเข้าใจใส่เสื้อด้วย
นะถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนแล้วโชคดี
จ้าจ้าเดี๋ยวทำไปให้นะ
เอ้ยเอ้ยเอารู้วะ
ข้าพเจ้าไม่คิดเลยว่า
เฮ้ยตายแล้วไอ้นี่จะนั่งได้หรือไงวะเนี่ย
โอ้
เพียงแค่
วะไอ้นั่ง
ตัวเขา
เฮ้ยโอ้โหกูกะว่ามึงนั่งได้แล้วเนี่ย
นั่งไม่ได้สิ
แต่มึงนั่งนานอยู่นะ
นั่งนานสิ
ทำไมวะ
ก็อันยี่สิบ
เอ้ยคนละอย่างกันแล้วนั่งไม่ได้ไม่ต้องสละ
เดี๋ยวองค์รังสรรค์ยังไม่ได้ลองนั่งเลย
เอ้าเออลืมไปเลยนั่นรังสรรค์ลูกพ่อ
พระค่ะเสด็จพ่อ
เหลือเจ้าคนสุดท้ายที่ยังไม่ได้นั่งบัลลังก์แห่งนี้ ลองนั่งดูสิลูก ถ้าเจ้านั่งบัลลังก์นี้ได้ ตำแหน่งประมุขปกครองสิงห์โรพ่อจะมอบให้กับเจ้า
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
จ้ะ
แล้วเสียงสัตว์อธิษฐานอธิษฐานในทันใด ถ้ามีบุญสมดังใจ
นั่งไม่ได้แล้ว
จงช่วยดล
เสด็จแม่ ตั้งใจให้ดีลูกขอให้เจ้า นั่งบัลลังก์แห่งนี้ได้
หันมาทำไม วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองได้ข้อศิลปินดีเด่นออกมาอีกแล้วครับท่าน
โคตรเลยเหรอ
ผลิต พระเอกคนนี้มาอยู่กับศรรามน้ำเพชร
สุดยอด
ตอนนี้เขาเรียนจนจบแล้วเป็นถึงครูตัว เขาคือ พระเอก นักรำทั่วราชอาณาจักร
แน่นอนว่ะ
สิทธิ์บนรักครูปูครูเสิร์ชครู
โอ้ยครูเยอะ
ครูดำ
โอ้ย
จังเลย
มึงจำไม่หมดมึงก็พูดครูเดียวพอ
ครูจิมมี่
ครูจิมมี่ด้วยเหรอ
ครูจิมมี่สอนอะไรอะ
และอีกหลาย ๆ ครูทำหล่อล้อมเขา
ครับ ครูเยอะ
รอรอ
เอาไฟลนเขา จนเขาละลายกลายเป็นทองแท้
โอ้โห ทอง
แน่นอน
เขาคือไอ้ตัว
โอ้แหมครูตัว
ครูตัว
หรือพระเอก
พระเอกรุ่งอรุโนไทยอเนกลาภเจริญภูลทรัพย์
รำคาญว่ะ
เอาแล้ว นี่ลำไปสวยงามไปลำคนเดียวนะกูนะ
เจ้าที่เขาชอบมึงไง
เหงาจัด อ่าสวย
มาแล้ว เฮ้
เฮ้ย
ย
อะไร โอ้โห มาไม่ดูตามาตาเรือนหลังไม่ใช่ไงเนี่ย
ไหน เออไอ้นี่นั่งได้
ได้
ตรงนี้
เจอกันเพชรบุรี
เป็นยังไง
นั่งได้พระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะ
นางรังสรรค์เจ้าได้บัลลังก์แห่งนี้ได้
เสด็จพ่อ
พ่อดีใจลูกที่เป็นเจ้า
ลูกนั่งได้พี่ค่ะ
<laughs> ทุกคนฟังให้ดีนางรังสรรค์เป็นผู้ที่นั่งบัลลังก์แห่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้ากฤษดา จะขอสละราชสมบัติจากข้าเป็นนรังสรรค์ปกครองสินุโรสืบต่อไป
เสร็จพ่อ
โชคดีลูก
โอ้ และลูก
ใจมากพี่ค่ะ
พ่อไปก่อน
เสร็จพ่อลูกล่ะ เสร็จพ่อมีลูกสองคนไอ้
รอก่อนลูก
พี่
เสร็จแม่ ลูกทำให้แล้วพี่ค่ะ
เก่งมากเลยลูก ดีใจที่ได้เจอสองคนแม่ลูก แต่ว่าวันนี้นั่งได้ ไม่แน่ วันหน้าก็อาจจะลงได้เหมือนกันนั่นแหละ ไป เตรียมตัวไปเพชรบุรี
แม่ดีใจนะเนี่ยลูกแม่
พี่ค่ะ
ทำหน้าที่ของลูกดีที่สุด อย่าสนใจคำพูดของใคร แม่เป็นเจ้าทำก่อนเลยนะลูก
เชิญเสด็จพี่เสด็จแม่
ฉันดีใจนะลูก
พี่ขอบใจเจ้ามากนะ ที่อยู่เคียงข้างพี่มาโดยตลอด เข้าพักคุณน้อง และแล้ววันนี้มันก็มาถึง ไอ้หน้ากับกูแล้วกัน มึงตะบาดสัตว์กูวันนี้มึงกับกู จะต้องได้เห็นดีกัน
ติดตามรับชมการ